มุนหมอ
พายายหนุ่มมาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ยวันนี้ ไหนดูเอ๊ะ
นี่ มุนหมอ
โอ้
โอ้
ได้ลายปะนี่แก
ลายนะ
โอ้ดูอันนี้อีกเต็มเลย
น่ะตั้ง ทุ่งอีกโอ้
โอ้ดูเอ๊ะ
โอ้
เฮ้ เอาไปทำอะไรแกลายปะนี่
โอ้ฉันเอาไปขาย
เอาไปขายนี่
ใช่
โอ้จ้าจ้าจ้าโอเคอะขายก็ขาย
ฉันต่อไปค่าน้ำมันเขาไป
เออ เข้าป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้นั่น ยายหนุ่มได้เฮ็ดตั้งหลาย
อ๋อ
อืม
หามุนหมอ เอายังไง เออทำบาปลาไปเนี่ยพี่น้อง
ใครมาทำ
ปลา ลอยใต้ทำยังไง
ใครมาทำปลาตาย
โอ้แน่ด้วยเขาคุกเขากอง
อันนี้อ่างเก็บน้ำพี่น้องเอ้ยน้ำเต็มเลยนี่โอ้ แต่ว่าปลาตายว่ะ
เป็นอะไรปลาใต้อมหนามันลายได้ยังไง ปลาใต้
ล้างไป อ่างเก็บน้ำโคกตะซิงพี่น้องเอ้ยนี่ด้วยโอ้น้ำหลายนัก ร่มเย็น
เด็กหน่อยตกตรงไหนตกตรงนี้นี่
ตรงนี้แหละวะ อืม
ครับเด็กหน่อย
ต้องมีคนโตดูแลด้วยมาเล่นน้ำ
เอ๊ะว่า นั่นเถอะพากันวิ่งหนี
นี่
เอ๊ะว่า
ต้องช่วยกันดูถ้ามีเด็กน้อย
จะได้แต่ปลาดอกพี่น้อง
อืม ปลาเปรตายเนาะ
หามันลายให้ยังไงน้อง
นั่นฮะ ห้ามเปิดแผ่นปูนจะได้เก็บน้ำไว้หลายๆช่วงหน้าแล้งพี่น้องเอ้ยนี่น้ำหลายนัก ดีแล้วแหละ อืมจะได้เก็บน้ำเอาไว้หลายๆ ภาพกระสันพี่น้องเอ้ยไม่มีใหม่ถือคือข้าวดอกโทรศัพท์ธรรมดาธรรมดาถ่ายรูป อยากให้พี่น้องเห็นวิว งามๆ
แห้งนะ ตัวละครึ่งกิโลนะ อู้ มันจะไม่แปรพันมันจะไม่
จะได้ตายเนาะ ปลาตายพี่น้องเอ้ยหนุนลอยน้ำอู้หลายนั่น จักปลาไปได้ตาย
มันเป็นทาง เนี่ยมันทำไมไม่พูดเลย
ไหน <laughs> โอ้ยขอบคุณเนอะนี่ใครมาทำอันนี้ไว้นี่ดีแล้วพี่น้องเอ้ยนี่
โอ้ฉันดีใจนะ
เออน่าจะทำตั้งนานแล้วเนาะ
โอ้ยังได้ได้ลายคนนี้
นี่น่ะ ไหนดูสิ
อืม
อ่ะเอาเอาอวดอวดเฮ็ดกันดู
ได้ลายแบบผิดอีก
โอ้โห
ตราใหญ่นะ
อืม
ธรรมดาเนี่ย
โอ้สุดยอด
เร็วสิ้นดี
<laughs> เนี่ยพี่น้องเอ้ยดูแอะโอ้อย่างดีเลยน่าจะทำตั้งนานแล้วพี่น้องห้ามรถยนต์ผ่าน เออป้องกันไม่ให้เขาเอารถเขาไปเอาต้นไม้เนาะ
ก็เก็บน้ำมะกอก
นู่นมากอกต้นนั้น โอ้วิวทิวทัศน์น้ำก็อุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย <laughs> อืม ไปเดี๋ยวพาไปดูยายปลอกกับยายหนุ่มแย่งกันเก็บมะกอกพี่น้องเอ้ย พากันแย่งกันเก็บมะกอกอะไรอย่างนั้น
ฉันจะเอามากอกเบิ่งเว้ยพี่น้องเอ้ย
อืมใครจะเอามะกอกยายปลอดถาม โอ้มะกอกหลายเนาะ
ไอ้จะเอามากอกเบิ่งเว้ยพี่น้องเอ้ยตามสมเด้
โอ
อไอ้ไผ่เอ้ย
้
นั่นแหละ
โอ้เยอะแยะเลยนี่
ไปไผ่ตำสมไป
อืมดูสิพี่น้องเอ้ยนี่มะกอก โอ้อุดมสมบูรณ์ ดูปะปอดแอะเก็บเอาเก็บเอาถุงก็ไม่เอามาใส่เนาะ <laughs> ไหนไปดู
เฮ้ยฉันใส่กับฉันใส่กระโถก
เออเดี๋ยวไปดูยายหนุ่มสิใส่กระโถกยายหนุ่มใส่กระโถก โอ้ แต่ละคนเนาะ ไหนไปดูยายหนุ่มก่อน
แม่ฉันใส่กระโถก
<laughs>
พี่น้องเอ้ยมาตามสมเด้อ แม่ดูฉัน้ใส่กระโถก
โอ โอ้ดูยายหนุ่มใส่กระโถกจริงๆให้พี่น้องเอ้ยดู
แน่ดูฉันใส่
โอ้
โอ้
ทำเลอะทำเลอะเนาะ <laughs>
ฉันใส่กระโถ
โอ้ตาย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  สนุกสนานพี่น้องเอ้ยนานๆได้เข้าป่า
เขาปล่อยนกปล่อยกา
สาวๆ เออ พากันดีใจแม่โอ้ยได้เข้าป่า
เขาปล่อยนกปล่อยกา
ใคร
นั่นนั่นที่
ใครจะเอามากอกกระบอกปะปอกับปะหนุ่มเนอะพี่น้องเอ
ม้า
ย คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละสวัสดีจ้าคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูไม้ว่าทำอะไร